ผู้ถามนี่เป็นผู้หญิงนะคะอายุ 23 ปี แต่งงานแล้วแฟนอายุ 41 ปี
โอ้โห
ปัญหาที่เกิดคืออายุเราห่างกัน
อืม
แต่ผู้หญิงนี่เป็นคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีปากเสียงกันบ่อย
ทะเลาะกันนะฮะ
อยากให้คุณหมอให้คำแนะนำว่าควรจะทำตัวอย่างไร หรือจะปรับตัวอย่างไร จะลดการมีปากเสียงกันให้น้อยลงได้เพื่อให้ชีวิตคู่มีความสุขขึ้น
อืม
แล้วก็แฟนนี่ก็มีความต้องการเรื่องทางเพศมากด้วย บางคืนถึง 10 ครั้ง
โอ้โห10 ครั้ง
มีวิธีอะไรที่จะทำให้ดิฉันเจ็บน้อยที่สุดแล้วขอทราบวิธีการทางธรรมชาติ
เดี๋ยวขยับ 10
ไม่เอาสารเคมี
อืม
ไม่เอาน้ำมันหล่อลื่น
อื
นี
ม
แหมถามมาน่ารักมากครับ
่
คล้ายๆกับปัญหาเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับทีนี้อันนี้เขาเรียกรักต่างวัย
แต่ว่า ค่ะ
รักต่าง
รักต่างวัยมันนี่ไอ้ความนึกคิดบางทีมันก็ไปไม่ด้วยกันนะครับไอ้ใหม่ๆตอนรักกันเนี่ยมันก็ไปด้วยกันต่อจากนั้นเมื่อใช้ชีวิตคู่ด้วยกันบางทีเนี่ยความคิดไม่ตรงกันมันอาจจะระหองระแหงนิดหน่อยนะเขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยความจริงจะอยู่ผู้หญิงที่มีความสุขเนี่ยต้องรักเธอให้มากๆเข้าใจเธอให้น้อยๆก็จะได้ไม่เถียงเธอเวลาเธอว่าอะไรใช่ไหมครับทีนี้คุณผู้ชายท่านนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าใจพออายุ41แล้วพอสาวๆบอกอะไรก็นึกเหมือนลูกความจริงเป็นภรรยานะครับก็บอกอะไรก็จะสอนอยู่นั่นน่ะผู้หญิงเขาก็ใหม่ๆก็เวลาสอนใหม่ก็รู้แล้ว
อืม อ๋อ
สักพักพอพูดมากๆรู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวกันนี่ถ้าเกิดคุณผู้หญิงท่านนี้จะเข้าใจสักนิดหนึ่งเข้าใจผู้ชายวัยอายุ40 กว่าเนี่ยเป็นไงการงานก็ดีหน้าที่ก็ดีแหมก็อยากจะแหมเป็นคนที่มีหน้ามีตาของภรรยาให้ภรรยานับถือแต่ทีนี้ผู้หญิงก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณหมอต้อก่อนจะแต่งงานกันเนี่ยนับถือเพราะแต่งงานแล้วเราก็เท่าเทียมกันนะก็ลืมไปอีกฝ่ายหนึ่งยังต้องการนับถืออยู่เพราะฉะนั้นก็เข้าใจผู้ชายเขาสักหน่อยว่านิสัยเขาเป็นอย่างนั้นอย่าไปเถียงซะก็หมดเรื่องนะกฎข้อที่หนึ่งก็เลิกเถียงซะนะยิ้มยิ้มซะนะสักพักหนึ่งแฟนก็อยากจะได้อะไรค่อยๆบอกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองอันนั้นเรื่องแรกจบไปนะครับอย่า
อืม อ่าใช่
ค่ะ
เถียงนะครับอย่าไปเถียงเถียงแล้วเสียเวลานะครับ
ใช่ใช่
ที่สองก็ไอ้เรื่องที่แฟนแหมคืนนึงตั้ง10 ครั้งคงผมว่าคงไม่ทุกคืนนะครับอาจจะเป็นเฉพาะคืนวันศุกร์นะมีหลายรอบ
Special Show
นะแต่ก็เห็นใจจริงๆนะครับว่าแล้วก็ผมว่าผู้ชายวัย 41 ปีนะอิจฉากันเป็นอิจฉาตาร้อนกันหมดเลยนะครับ10 ครั้งต่อคืนเนี่ยผมนั่งนึกๆอยู่ สุดๆก็
เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน
นะครับทีนี้ ถามว่าทำอย่างไรจะให้แกน้อยๆลงนี่น่าจะดีกว่าน่าจะชวนเขาไป เป็นไงครับออกกำลังกายบ้างหรือไปเต้นรำบ้างไปทำอะไรบ้างให้มันมีกิจกรรมอื่นซะบ้างจะได้เรื่องนี้น้อยลงหน่อยนะครับแต่ทีนี้ถามว่าทำอย่างไรจะให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะเขาเรียกว่าทนสมบุกสมบันได้
เจ็บน้อย
นะครับจะให้น้ำหล่อลื่นตัวเองออกได้เนี่ยตะกี้ก็จะฝากถึงคุณคนแรกด้วยเลยมันก็มีวิธีการที่จะไปหาปุ่มปมในตัวเอง
ครับ
วิธีการอันแรกก็คือต้องมองครับว่าปากประตูทางเข้าสวนสงวนเนี่ยนะครับเหนือปากประตูเนี่ยมันมีปุ่มเปิดแหมประตูมันต้องมีปุ่มใช่ไหมไม่งั้นจะไปเปิดเข้าประตูได้ไงนะฮะเพราะฉะนั้นต้องกดปุ่มก่อน
ครับ อ๋อ ผม อ๋อผมนึกว่ามันไม่ให้ปุ่มเปิดมันกดกริ่งก่อนไม่ใช่เหรออ๋อครับครับอ๋อครับ
นะ คล้ายๆอย่างนั้นได้ไงก็ได้เพราะฉะนั้นปุ่มนี้นะครับถ้าเกิดคุณผู้หญิงท่านนี้รู้ว่าปุ่มอยู่ตรงไหนนะครับก็เหนือท่อปัสสาวะเนี่ยนะครับนะก็มันครับกดมันนะแต่กดเฉยๆไม่ได้ต้องกดแล้วต้องคลึงเล็กน้อยจะวนซ้ายวนขวาทักษิณานุปทานเนื้ออะไรก็ได้ก็วนไปเรื่อยๆนะครั้บเมื่อวนเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยนะครับมันจะทำให้
อืม อืม โอ้ โอ ครับ
น้ำหล่อลื่นภายในตัวเองต่อมต่างๆในทำงานดีขึ้น
อืม
พอถึงเวลาบอกเอ้าทำงานได้แล้วนะคราวนี้มันทำงานเต็มที่เลยก็จะหล่อลื่นดีเมื่อหล่อลื่นดีทุกอย่างมันก็เสร็จสมอารมณ์หมายมีความสุข
อืม อืม โอ้ไอ้ปุ่มที่ว่านี่คือคลิตอริสใช่ไหมครับอ๋อนะครับเป็นระบบสัมผัสไม่ใช่รีโมทนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับนะครับอันนั้นผู้หญิงต้องสัมผัสเองนะครับแต่เวลาที่คุณผู้หญิงจะไปถึงดวงดาวเนี่ยที่จริงแล้วหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าเกิดจากการสัมผัสความจริงมันไม่ใช่ในระหว่างที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยนะครับไม่ใช่คุณฮาร์ทเวลาที่มีความสัมพันธ์กันเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม อ้าว ไม่ใช่เหรออ๋อครับครับ
coital alignment หรือหมายความว่ามุมที่ไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ท่วงท่าธรรมดาที่เราเคยบอกว่า
อ๋อ
missionary position เนี่ย
<laughs> ครับครับ
มันเป็นท่วงท่าที่เวลาตอนที่ผู้ชายแกเคลื่อนทัพเข้านะฮะนึกออกไหมครับ
ครับนึกออกครับ
ปุ่มนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นข้างบนนะพอแกถอยทับออกปุ่มนั้นมันก็จะหดลงข้างล่างเพราะนั้นมันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะ
อ๋อ ที่เป็น alignment เนี่ยนะอ๋อครับ
เพราะนั้นมาถึงนี้คุณผู้หญิงก็ไปถึงดวงดาวได้เพราะนั้นเวลาคนถามว่าอีท่วงท่าไหนสำหรับคนธรรมดาสำหรับผู้หญิงก็ต้องท่วงท่าธรรมดานี่แหละครับนะเพราะนั้น ก็จะทำให้ มีความสุขในวัยนี้
ครับ
นี่สอนให้ครบทุกจุดแล้วครับ
โอ้โห